สวัสดีค่ะพิญญาจากครัวปันสุขนะคะ ในวันสดใสวันนี้จะขอนำเสนอน้ำพริกขี้กาปันสุขค่ะ วัตถุดิบนะคะ 1 ค่ะ กระเทียมนะคะ 2 หอมแดง 3 พริกชี้ฟ้า 4 มะนาวและพริกหยวกค่ะ เรานำเอาส่วนประกอบทั้งหมดมาย่างไฟนะคะ เราก็จะได้เป็นวัตถุดิบเป็นกระเทียมย่างนะคะ หอมแดงย่าง พริกชี้ฟ้าย่าง และก็พริกหยวกย่างค่ะ วิธีทำนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกเราจะนำเอาหอมแดงนะคะ และก็กระเทียมตำให้แหลกก่อนนะคะ ให้เข้าเนื้อความเผ็ดร้อนของหอมแดงและกระเทียมเนี่ยจะสามารถช่วยทำให้รสชาติของอาหารมื้อนี้ มีรสชาติที่กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากบุกให้ละเอียดพอสมควรแล้วเราก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้าที่เรานำมาย่างไฟค่ะ เพิ่มความเผ็ดร้อนให้กับน้ำพริกถ้วยเด็ดของเราในวันนี้นะคะแล้วก็เราจะนำเอาพริกหยวกที่ย่างแล้วค่ะ นำมาตำต่อนะคะ โขลกให้ละเอียดให้เข้ากันเลยค่ะ กลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังคงมีเนื้อของผัดของพริกหอมและก็กระเทียมที่เราสามารถนำมาคลุกเคล้ากันต่อ หลังจากที่เราโขลกให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเนี่ย เราก็จะเติมส่วนของซีอิ๊วขาวนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยน้ำมะนาวอีก 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติ ความเปรี้ยวของมะนาวและความเค็มของซีอิ๊วขาว ซึ่งเป็นความเค็มที่ไม่เข้มข้นมากนะคะหลังจากนั้นเราก็นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน เพื่อจะจัดเตรียมพร้อมเสิร์ฟเป็นเมนูสุขภาพอีกหนึ่งเมนูจากครัวปันสุขค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำเอา ใส่ภาชนะที่พร้อมเสิร์ฟของวันนี้ ตกแต่งให้สวยงามด้วยผักชีนะคะ ในเมนูสุขภาพของวันนี้เราจะเสิร์ฟพร้อมกับไข่ต้ม ถั่วฝักยาวแล้วก็มะเขือเปราะค่ะ อีกหนึ่งเมนูสุขภาพจากครัวปันสุข น้ำพริกขี้กาปันสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ